ถ้าเราย้อนกลับไปนะครับจากปัจจุบันเองเนี่ยย้อนกลับไป 15 ปีที่แล้วนะครับในยุคที่บริษัท เอ็นฟอร์ซ ซีเคียว ของเราสตาร์ทอัพนะครับ ในยุคก่อนนั้นเนี่ยผมได้ทำงานก่อนที่จะสตาร์ทอัพธุรกิจเนี่ยผมได้ทำงานเป็นผู้จัดการฝ่าย ผลิตภัณฑ์การทางด้าน Cyber Security นะครับซึ่งดูแลภาคพื้นเอเชีย South นะครับก็คืออาเซียนบวกอินเดียด้วยนะครับ ผมมองว่าธุรกิจ Cyber Security เนี่ย ในอนาคตจะต้องมีการเติบโตขึ้นมากขึ้นแน่นอน เพราะอะไรครับ เพราะว่าในยุคถ้า 15 ปีที่แล้วเองเนี่ยนะครับ เรายังใช้อินเทอร์เน็ตกันอย่าง low speed ยังใช้โมเด็มหมุนกันตู้แนวตู้แนวอยู่ใช่ไหมครับ แล้วเราก็มี ADSL เข้ามาในจังหวะนั้น ในยุคนั้นเองก็เริ่มมีพวกไวรัสออกมาแล้ว เป็นเขาเรียก worm หรือเป็นหนอน คอมพิวเตอร์ออกมา ในยุคนั้นเองเนี่ยผมก็มองว่ามันก็แพร่กระจายรวดเร็วนะ แต่ที่แน่นอนที่สุดก็คือว่าในอนาคตผมมองว่าเมื่อประเทศของเราหรือทั่วโลกมีการใช้งานอินเทอร์เน็ตอย่างกว้างขวาง แล้วมี high speed อินเทอร์เน็ตดังนั้นสิ่งเหล่านี้นะครับหรือภัยต่างๆเนี่ยมันจะมาถึง ประเทศของเราหรือในธุรกิจของเราเนี่ยอย่างเร็วมากกว่าเดิมหลายเท่า ซึ่งมันก็เป็นจริงซึ่งตัวนี้นะครับ ผมก็มองเห็นธุรกิจช่องตรงนี้นะครับที่เป็นสามารถที่เราน่าจะทำ บริษัทที่เกี่ยวกับทางด้าน Cyber Security นะครับ ผมก็มานั่งมองว่าเอ๊ะทำไม ไม่มีคนไทยเลยใน player นี้ ส่วนใหญ่จะเป็นบริษัทต่างชาติมาเปิดสาขา อย่างเช่นสิงคโปร์มาเปิดนะครับ มีไต้หวันมาเปิด อาจจะมีมาเลเซียมาเปิด หรืออาจจะเป็น ทางประเทศอย่างสหรัฐอเมริกามาเปิดนะครับ ในยุคนั้นเองเนี่ยผมก็มองว่าถ้าเราเป็นคนไทยเนาะเราน่าจะมีความเชี่ยวชาญการตลาดสำหรับคนไทยมากนะครับ และอย่างหนึ่งสิ่งที่เราเห็นก็คือว่า คนไทยนะครับ ถ้าได้โอกาส เราสู้ได้หมด เพราะว่าผมเคยทำงานอยู่ regional มาก่อน ผมก็ มีการ benchmark กันเองว่าเราก็ไม่ได้ด้อยกว่า คนต่างชาติเลย ขอให้เรามีโอกาสเท่านั้น ดังนั้นเนี่ยผมก็มองว่าคือถ้าเราให้โอกาสคนไทยนะครับ แล้วเราทำตัวนี้ขึ้นมาเนี่ยผมคิดว่า เราน่าจะเป็นไปได้ในตลาดในอนาคตนะครับ อันนี้ก็คือจุดสตาร์ทอัพของเรา จนปัจจุบันเองเนี่ยนะครับเราน่าจะเป็น Cyber Security Distribution นะครับหรือเราเรียกว่า Value Added Distributor เองเนี่ยอยู่ในชั้นแนวหน้าของประเทศแล้ว นะครับ ทีมงานของเราก็มีคุณภาพนะครับ ทีมงานของเราก็มีจุดเด่นก็คือว่ามีความเชี่ยวชาญทางด้าน Technical Service และ Technical Support นะครับ อย่าลืมนะครับ Product ทางด้าน Cyber Security เองเนี่ย มันไม่ใช่ว่าใครก็ได้นะครับ ซื้อมาปุ๊บเนี่ย1กล่อง 2 ล้านบาทหรือ 3 ล้านบาทเนี่ย ใครก็ได้มาติดตั้งนะครับ มันไม่ใช่นะครับ มันเป็น ของที่ไฮเทคนะครับ มันต้องการ คนที่มา operate มันเนี่ยต้องมี skill ต้องเข้าใจเรื่อง Product ดีนะครับ เพราะว่าอย่าลืม เวลามันเกิดปัญหาขึ้นมาเนี่ย คุณลองคิดดูนะครับแฮกเกอร์เข้ามาแฮกระบบเขาเนี่ย ความเสียหายมันมากมายมหาศาลเลยนะครับเขาจะไม่สามารถจะให้ ใครก็มาทำงานได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยทีมงานของเราคือผมในพื้นฐานเป็น engineer อยู่แล้ว ในการเลือก สรรหาผลิตภัณฑ์อันดับแรกนะครับ หรือการที่เรามีทีมงานที่มี technical skill ที่เก่งกาจเนี่ยนะครับ ผมเป็นคนเลือกเองนะครับ นี่ก็คือสิ่งหนึ่งที่เรามองแล้วในตลาดนะครับเขาก็ให้ recognition ของเรานะคือ 1 Enforce เนี่ยเป็นบริษัทที่ หาของเก่งพูดง่ายๆ คือเรามีผลิตภัณฑ์ชั้นนำของโลกเลยอยู่กับบริษัทเรามายาวนานนะครับ อันที่ 2 คือทีมงานเราดีนะไปทำงานที่ไหนแล้วลูกค้าก็ให้ความชื่นชมมาตลอดเวลานะครับ ส่วนอันสุดท้ายเนี่ยที่เรามองดูที่เราเป็นจุดแข็งของเราแล้วก็ คู่แข่งเราไม่มี คือเรามีการพัฒนาผลิตภัณฑ์ แล้วก็ต่อยอดกับผลิตภัณฑ์ที่เราเป็น partner เดิมอยู่ด้วย จะสังเกตได้ว่าคู่แข่งของเราเนี่ยเขาก็เป็น value added distributor เหมือนกับเรา แต่เรามองว่า ผลิตภัณฑ์ Cyber Security บางตัวเองเนี่ยนะครับ มันไม่สามารถตอบโจทย์คนไทยได้100%คือความต้องการของแต่ละประเทศมันไม่เหมือนกัน ยกตัวอย่างเรื่องพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลอย่างเงี้ย คือคนไทยน่าจะเข้าใจคนไทยกันเองมากกว่านะครับ เพราะกฎหมายเป็นกฎหมายไทยนะครับ ดังนั้นเราก็เลยพัฒนา ผลิตภัณฑ์ตัวแรกของเราแล้ว เรามีทีม R&D ของเราเองเลย นะครับ ที่เราเข้าไปลงทุนเนี่ยนะครับ ก็พัฒนาผลิตภัณฑ์ตัวนี้ขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะให้องค์กรเนี่ยที่ถือข้อมูลส่วนบุคคลไว้ของลูกค้าหรือ partner ก็ดีเนี่ยนะครับ สามารถที่จะ comply นะกับกฎหมายพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนี้ได้นะครับ นี่ก็คือเป็นจุดเด่นเลยที่สำคัญสำคัญของบริษัทนะครับ ธุรกิจของเราเนี่ยเป็น B2B นะครับ คือเราจะขายลูกค้าของเราหลักๆก็คือ System Integrator คือผู้รับเหมารวมระบบทางด้าน IT นั่นเองนะครับ หลาย ๆ บริษัทก็อยู่ในตลาดหลักทรัพย์อยู่แล้วนะครับ เราไปดูได้นะเป็นที่เป็นทำด้าน IT เนี่ยนะครับ ก็เป็นลูกค้าเรา บริษัทที่ใหญ่ที่สุดของประเทศ1ใน 10 บริษัทเนี่ยนะครับทางด้านผู้รับเหมาเนี่ยนะครับก็เป็นลูกค้าของ Enforce อยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็คือเป็นลูกค้าของเรานะเรามีลูกค้าเหล่านี้อยู่ประมาณสัก 160 กว่าบริษัท นะครับ อีกส่วนหนึ่งที่เป็นลูกค้าทางอ้อมหรือ end user นะก็จะเป็นหน่วยงานทางด้านรัฐวิสาหกิจนะครับ รัฐบาลนะครับหน่วยงานความมั่นคงนะครับ ภาคการเงินสถาบันการเงินนะครับ แล้วก็บริษัททั่วไปนะครับ ก็เป็น ลูกค้าหลักของเรา มี 2 ส่วนนะครับ ส่วนแรกเนี่ยคือการขายผลิตภัณฑ์เหล่านี้นะครับ อย่าลืมว่าผลิตภัณฑ์เหล่านี้เนี่ยไม่ใช่ว่าใครก็ขายได้นะครับ 95-90% มาจากการขาย อีก 4%มาจากรายได้ที่เราจาก Technical Service แล้วก็ Support คือบริการหลังการขายก็ดีนะครับ หรือให้เรานะครับไปช่วยในการติดตั้งหรือ training นะครับ ตัวนี้เราก็มีรายได้ตัวนี้เข้ามาเสริมนะครับ ของเราถ้าเทียบกับ ธุรกิจที่เป็น distribution ของเราอยู่ในแนวหน้าอยู่แล้ว นะครับเมื่อเทียบเคียงกับคนที่เป็น peer ของเราเอง value added distributor เหมือนกันที่ผมกล่าวไว้ประมาณ 5 เจ้าที่มาจากต่างประเทศ 4 เจ้ารวมเราเป็น 5 เจ้าเลยนะครับเราก็อยู่ชั้นแนวหน้าเหมือนกันนะครับ market share เราก็อยู่ประมาณ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วนะครับอันนี้สิ่งหนึ่งที่เรามองเห็นในอนาคตก็คือว่า ในธุรกิจเองเนี่ยนะครับถ้าเราเป็น distribution อย่างเดียวนะครับซื้อมาขายไปนะครับมันกำไรมันน้อยมาก งั้น Enforce ที่แตกต่างกับ คนที่เป็น distribution ใน IT ในตลาดหลักทรัพย์เองเนี่ยอันนั้นเราขายของที่เป็น high value product คือไม่ใช่ใครก็ได้มาขายแล้วก็ ใครก็ได้มาติดตั้งนะครับต้องมีความเชี่ยวชาญทางด้านผลิตภัณฑ์เหล่านั้นอยู่แล้วนะครับ ความฝันเลยทุกคนก็อยากเป็นที่หนึ่ง นะครับเราก็อยากให้บริษัทเราเป็นบริษัทชั้นนำของประเทศไทยนะครับซึ่งปัจจุบันเราเป็น leader อยู่แล้วล่ะนะครับแต่เราต้องการเป็นที่หนึ่งแบบเด็ดขาดไปเลยนะแล้วเราเป็นเหมือนเป็นปักธงว่าถ้า Cyber Security เมืองไทยเนี่ยคือ Enforce เลย นะครับ เราอยากจะเป็นเหมือนแบบในญี่ปุ่นนะครับญี่ปุ่นก็คือถ้า Cyber Security ของญี่ปุ่นก็คือต้องบริษัทนี้เลยเนี่ยนะครับเรามองตรงนี้นะครับแล้วผมมองว่าเงินที่เราได้จากการระดมทุนไปเนี่ยนะครับเราจะไปเสริมสร้างนะครับ ทางด้าน Technical Support ของเรา ทุกวันนี้เองเนี่ยนะครับทุกคนพอจะทราบดีแล้วเราไม่สามารถที่จะไปเข้าหาลูกค้าได้อะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็ผลิตภัณฑ์ทางด้านไซเบอร์เองเนี่ยนะครับมันมีราคาแพงมาก นะครับเราจะ invest เรื่อง technical support demo center นะครับต่างๆนะครับรวมถึงการลงทุนในธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องกันนะครับแม้กระทั่ง สิ่งที่ผมฝันไว้ที่เราจะมีเราก็มีแล้วนะครับทีม R&D ของเราพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับ Cyber Security เป็นของเราเองเพื่อเชื่อมต่อแล้วก็ต่อยอดกับ vendor ที่เรามีนะครับแล้วก็ Ecosystem Partner ที่เรามีด้วยนะครับอันนี้ก็ เป็นสิ่งเป้าหมายของผมหลังจากการระดมทุนครั้งนี้นะครับ คือแน่นอนเรื่องผลตอบแทนก่อนละกันเป็นนโยบายบริษัทนะครับเราก็มี เงินปันผลนะครับที่ตอบแทนนักลงทุนนะครับก็คือ 50% นะครับหลังจากค่าใช้จ่ายหลังจากอะไรเหลืองแท็กทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นนโยบายของบริษัทอยู่แล้วอันนี้เป็นผลตอบแทนที่ชัดเจนอันที่2เนี่ยครับผมมองว่าบริษัทเราไม่เคยเปลี่ยนเทรนด์ของเราเลย เราโฟกัสแบบใดแบบหนึ่งให้เด่นไปเลย เราจะไม่มีใครมาบอกเอ้ยเราไปทำตรงนี้ไหมตรงนี้ไหมเราไม่ Cyber Security ตั้งแต่ Day 1เป็น DNA ของเรานะครับเราจะทำธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องกับ Cyber Security หรือรักษาความปลอดภัยข้อมูลของทุกท่านให้ทุกท่านมีความปลอดภัยทางด้านไซเบอร์มากที่สุดนะครับ